พูดถึงเรื่องของงูนี่ คุณสัญญาคนหนึ่งละที่ไม่ต้องชะตากับพวกงูเอาเสียเลย หากเป็นพวกงูที่ไม่มีพิษก็จะรู้สึกขนลุกแล้วก็ขยะแขยง แต่ถ้าเป็นพวกงูมีพิษก็จะเพิ่มความน่ากลัวขึ้นมาอีกหลายเท่า สาเหตุที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าตอนเด็กแกเคยโดนงูเขียวตัวเท่าด้ามไม้กวาดกัดก็เลยจงเกลียดจงชังพวกงูมาตั้งแต่นั้น ตอนเด็กก็ซุกซนเอาเรื่องไม่น้อยทั้งบุกป่าปีนต้นไม้ บางครั้งปีนขึ้นไปเจองูบนต้นไม้ต้องถอยลงมาแทบไม่ทันโดยเอาหน้าอกครูดลงมาจนได้เลือดซิบๆบางครั้งครูดลงมาพอที่จะดีดตัวลงพื้นได้ก็ดีดตัวลงมาแต่เสียท่าเสียจังหวะก็เคล็ดขัดยอกอยู่หลายวัน แต่บางครั้งแกเห็นงูที่ตายแล้วก็อดที่จะหาความสนุกใส่ตัวไม่ได้เหมือนกัน โดยจะเอาเชือกมัดที่คองูแล้วเดินลากให้หมามันไล่เห่า แล้วแกก็หัวเราะด้วยความชอบใจ เมื่อก่อนแถวบ้านแกมีงูเยอะมากเพราะว่าอยู่ติดกับแม่น้ำแล้วก็เพื่อนบ้านพากัน เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไว้ใต้ถุนบ้านหรือไม่ก็ทำเล้าให้ต่างหาก สัตว์ปีกอย่างเป็ดไก่ก็คืออาหารโปรดของพวกงูโดยเฉพาะงูเหลือม เข้าเล้าไหนก็พังเล้านั้น เมื่อเพื่อนบ้านจับได้ก็มักจะเอาใส่กระสอบไปปล่อยที่อื่นแต่ก็มีตัวใหม่มาเรื่อย บางคนก็ป้องกันด้วยการเอาตาข่ายมาขึงรอบเล้าเป็ดเล้าไก่ซึ่งก็ได้ผลดี แต่บางคนก็ไม่ได้ป้องกันด้วยวิธีนี้ทำให้งูเลื้อยเข้าไปกินเป็ดกินไก่ได้อย่างง่ายดาย กว่าเจ้าของจะรู้เป็ดไก่ก็เสร็จงูไปหลายตัวแล้ว ปัญหาเหล่านี้ค่อยๆหมดไปเมื่อมีคนขายแรงงานมาปักหลักก่อสร้างอาคารพาณิชย์ เพราะว่าคนงานเหล่านี้ชอบกินงูเวลามีงูมากินเป็ดกินไก่บ้านใคร เจ้าของบ้านก็จะไปตามพวกคนงานเหล่านี้มาจัดการ คุณสัญญาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่คละกันหลายตัว ได้กินทั้งไข่เป็ดไข่ไก่ทุกวัน แต่พวกงูนะไม่มีวาสนาได้กินเป็ดไก่ที่แกเลี้ยงไว้หรอกเพราะว่าแกป้องกันอย่างดีไม่ว่างูตัวเล็กหรืองูตัวใหญ่ โผล่มาในเป็นติดตาข่ายทุกตัว คนงานก่อสร้างบอกว่าเนื้องูอร่อยกว่าเนื้อวัวเนื้อควายแล้วก็เป็ดไก่ จะต้มยำทำแกงก็ได้ทั้งนั้นแต่ส่วนใหญ่จะนิยมผัดเผ็ดซะมากกว่า ปกติคนงานก่อสร้างก็ตั้งวงกันทุกเย็นอยู่แล้ว มื้อไหนมีเมนูงูก็จะตั้งวงกันดึกหน่อย แต่ก็ไม่อึกทึกครึกโครมแล้วก็ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครสักครั้ง ที่คุ้มบ้านคุณสัญญาได้สมาชิกมาจาก ต่างอำเภอเป็นสมาชิกใหม่ชื่อนายเจียม อ่า มาเช่าห้องใต้ถุนบ้านป้าทวินตอนแรกมาคนเดียว พออยู่ได้ระยะหนึ่งก็เอาเมียเอาลูกมาอยู่ด้วย อาเจียมนี่ทำงานอยู่โรงพิมพ์ส่วนเมียก็เป็นแม่บ้าน เลี้ยงลูกชายอายุสองขวบทำงานตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าบางวันก็กลับหกโมงเย็นบางวันมีงานเยอะก็กลับดึกหน่อย ตอนนั้นอาคารพาณิชย์เป็นรูปเป็นร่างแล้วเหลือแต่ทาสีและตกแต่งภายในเท่านั้น อาเจียมรู้จักกับคนงานก่อสร้างคนหนึ่งเพราะว่าเป็นคนหมู่บ้านเดียวกัน พอเลิกงานมาจะไม่เข้าบ้านแต่จะแวะกินแวะคุยกับคนงานก่อสร้างก่อน บางครั้งอาน้อยซึ่งเป็นเมียต้องจูงมือลูกออกไปตามแล้วก็ผูกท้องกินข้าวกินปลากันที่นั่นเลย มีอยู่วันหนึ่ง คุณสัญญาได้ยินเสียงไก่ร้องกระโตกกระตากอย่างผิดปกติก็เลยรีบวิ่งไปที่เล้าไก่ แล้วก็เดินสำรวจไปรอบๆจนพบว่ามีงูตัวสีดำขนาดเท่าแขนยาวประมาณวากว่า ติดไข่ที่แกขึงไว้ ตอนแรกว่าจะไปตามคนงานก่อสร้างให้มาจัดการแต่นึกได้ว่าเป็นวันหยุดของอาเจียมก็เลยไปตามอาเจียมให้มาจัดการแทน อาเจียมก็ถามว่างูอะไรเหรอ ตัวมันดำๆมาสงสัยจะเป็นงูเห่าหรือไม่ก็งูจงอางนะครับ เสร็จแล้วก็พาอาเจียมมาที่บ้านแล้วก็เดินไปที่เล้าไก่ พอแกเห็นงูสีดำตัวนั้นก็หัวเราะร่วน เออ งูเห่างูจงอางที่ไหนนี่มันงูสิงต่างหาก อ่ะผมไม่รู้นี่ครับเห็นมันตัวสีดำๆก็นึกว่าเป็นงูเห่างูจงอาง อาเจียมเดินไปจับที่คองูสิงตัวนั้นซึ่งมันก็ดิ้นแรงมาก แต่ยิ่งดิ้นก็ยิ่งติดจนอาเจียมไม่สามารถจะปลดออกจากตาข่ายได้เลย คุณสัญญาก็เลยต้องสละตาข่ายส่วนที่งูสิงนั้นติดอยู่ด้วยการเอามีดมาให้อาเจียมตัด ดีนะที่เป็นวันหยุดเออ เอาแล้วนี่อาอาจะเอาไปปล่อยที่ไหนล่ะครับอืมเอาไปปล่อยก็เสียดายแย่ดิ คุณสัญญามองอาเจียมเลาะตาข่ายโดยที่มือข้างหนึ่งยังกำคองูสิงเอาไว้นั่น ขณะที่งูสิงตัวนั้นก็เหมือนจะเป็นอิสระมากขึ้นเมื่อตาข่ายที่พันตัวค่อยๆขาดไปทีละตาสองตา อาเจียมจะเอาไปทำอะไรเหรอ ต้มยำที่เด็ดนักอะเฮ้ออร่อยกว่าเนื้อวัวเนื้อไก่เป็นไหนไหน แล้วมีคนกินด้วยเหรอครับแหมของแบบนี้เอาไว้กินคนเดียวมันจะอร่อยที่ไหนล่ะ เพื่อแผ่กันกินได้เหล้าคนละกรึบสองกรึบอย่าบอกใครเชียวนี่ถ้าเป็นงูเห่านี่จะเด็ดกว่านี้นะ อาเจียมก็จัดการกับตาข่ายจนหมดแล้วก็จับหัวจับหางงูสิงยืดออกได้วากว่าๆแล้วคุณสัญญาก็ได้เห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเมื่ออาเจียมปล่อยหางงูแล้วเหวี่ยงอย่างแรง โดยที่มือข้างหนึ่งยังคงกำที่คอของงูสิงเอาไว้ ครั้งเดียวยังไม่พอเพราะว่ามีครั้งสองและสามตามมา จากนั้นอาเจียมก็ทิ้งลงพื้น ปรากฏว่างูสิงตัวนั้นเคลื่อนไหวได้เล็กน้อยเท่านั้นเออทำอย่างนี้ทำไมอะอา ก็เพื่อจะให้ข้อต่อข้อกระดูกของมันหลุดจากกันไงล่ะเป็นการยืดอายุกว่าจะถึงเวลานั้น อูแล้วมันไม่ทรมานแย่เหรอครับเออไปคิดอย่างนั้นก็จบกันพอดีไอ้ของอย่างนี้มันก็ต้องทำใจคิดว่ามันเป็นอาหารของเราอย่างหนึ่งอย่าไปคิดอะไรมากเลย งูสิงตัวนั้นยังไม่ตายเพราะว่ายังขยับเขยื้อนได้อยู่ เพียงแต่ไม่เร็วเหมือนก่อน คุณสัญญาเห็นแล้วก็ รู้สึกสงสารมากกว่าขยะแขยงแล้วก็เกลียดกลัวเป็นไหนๆอาเจียมก็ก้มคว้ากลางลำตัวของมันขึ้นมาแล้วเอาพาดบ่าจากนั้นก็เดินกลับบ้าน โดยที่คุณสัญญาไม่ได้ตามไปเพราะว่าต้องซ่อมตาข่ายด้วยการใช้เชือกไนล่อนร้อยตาข่ายให้เป็นผืนเดียวกัน ซึ่งก็ใช้เวลาไม่นานนักก็เสร็จเรียบร้อย หลังจากอาเจียมกลับไปได้ชั่วโมงกว่าแกก็ตามไปดูว่างูสิงตัวนั้นยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ปรากฏว่าอาเจียมกำลังนั่งลอกหนังงูสิงที่ไหม้เกรียมมองเห็นเนื้องูขาวจั๊วะ คุณสัญญาเป็นคนเกลียดงูก็จริงแต่บางครั้งก็อดสงสารไม่ได้ แสดงว่าอาเจียมกลับมาถึงบ้านก็ก่อไฟเอางูสิงตัวนั้นย่างเลย ตอนบ่ายแก่ๆอีกหน่อยคนงานก่อสร้างก็จะเลิกงานแล้วอาเจียมคงจะเอาไปกินกับเพื่อนคนงานก่อสร้างเพราะแต่ละคนก็ชอบกินงูอยู่แล้ว คุณสัญญามารู้ในวันต่อมาว่าอาเจียม เอางูสิงตัวนั้นไปต้มยำกินกับเพื่อนๆมีเหล้าเป็นตัวชูโรง และอาน้อยเมียของอาเจียมกับลูกชายก็ร่วมวงด้วย อาน้อยน่ะท้องได้ สามสี่ เดือนแล้วอาหารการกินบางอย่างก็ต้องระวังเพราะกินแล้วจะ ผิดสำแรงเอาได้อ่า คุณสัญญารู้จากปากอาน้อยเองว่าอาน้อยก็กินงูเหมือนกันเพราะว่าอยู่บ้านนอกมาตลอดเพิ่งจะได้เข้ามาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองได้ไม่กี่เดือนเอง เรื่องอาหารการกินของคนอีสานในชนบทไม่ใช่เรื่องใหญ่ขอให้มีข้าวติดยุ้งติดฉาง มีปลาร้าไหสองไหก็กินได้คุ้มปี ปลาที่ติดแหไม่มีเวลาปลดทีละตัวหรอกครับต้องเอาเชือกลงไปมัดตีนแหแล้วดึง ดึงขึ้นใส่ท้องเรือพายกลับเข้าฝั่งหากเป็นแหไนล่อนก็จะสั่นๆบางทีปลาก็จะหล่นหรือว่าหลุดจากตาแห จากนั้นก็จัดการผ่าท้องหรือว่าจะแล่เอาเกลือคลุกเคล้าพอรุ่งเช้าก็เอาไปผึ่งตากแดดทำเป็นปลาแห้ง เก็บไว้กินได้นานหลายเดือนหรือว่าทำปลาร้าก็สามารถเก็บไว้กินได้หลายปี ปลาที่แปรรูปแล้วไม่ว่าจะเป็นปลาแห้งปลาร้าหรือปลาส้มนี่แหละเอาไว้แลกข้าวสาร แล้วก็ไม่ต้องออกไปหาแลกเองเพราะว่า คุณสัญญามีเพื่อนและน้องๆคนรู้จักเยอะหิ้วถุงข้าวสารมาแลกถึงบ้าน ตั้งแต่คนงานก่อสร้างมาปักหลักอยู่แถวบ้านแกนี่น่าจะกินงูเห่างูสิงไปแล้วไม่ต่ำกว่ายี่สิบตัว รวมทั้งงูเหลือมเพราะว่าเห็นพวกเขาตากหนังงูเห็นแล้วก็ขนลุก หลายเดือนต่อมาป้าสำลีมาตามอาเจียมไปช่วยจัดการงูเหลือมที่ติดตาข่าย พอคุณสัญญารู้ข่าวก็วิ่งไปดูเห็นอาเจียมเอามีดตัดตาข่ายตรงที่งูเหลือมติดอยู่เลาะตาข่ายจากตัวงูก่อนจะยัดใส่ถุงปุ๋ย แล้วป้าสำลีก็ให้เงินอาเจียมจำนวนหนึ่งเป็นค่าเหนื่อย จากนั้นอาเจียมก็หิ้วถุงปุ๋ยกลับบ้าน ตอนแรกก็นึกว่าอาเจียมคงจะเอาไปทำกับแกล้มกินกับเพื่อนคนงานก่อสร้างแต่อาเจียมบอกว่าจะเอาไปปล่อยอ่าคุณสัญญาก็สงสัยอ้าว ไม่เอาไปกินกับเพื่อนๆเหรอครับ เพื่อนๆเขาท้วงว่าช่วงนี้ห้ามกินงู ทำไมล่ะครับเมียของอาท้องแก่อีกเดือนสองเดือนก็จะคลอดลูกแล้ว อ้าวแล้วอาน้อยจะคลอดลูกแล้วเกี่ยวอะไรกับงูล่ะครับ เคยได้ยินเรื่องเด็กงูไหมล่ะ อาเจียมกลัวว่าลูกออกมาจะมีผิวเป็นเกล็ดงูเหรอครับ ตอนนั้นมีข่าวเด็กงูเหลือมดังครึกโครมอยู่พอดีคงจะทำให้อาเจียมกลัวว่าลูกที่กำลังจะเกิดจะเป็นเหมือนเด็กงูเหลือมที่เป็นข่าว ก็เลยต้องงดกินงูทั้งที่เป็นของโปรด อาเจียมนั่งรถสองแถวเอางูเหลือมไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแล้วก็ไม่ยอมกินงูอีกเลยเพราะว่าคนงานก่อสร้างเขาย้ายไปทำงานที่อื่นกันแล้ว เดือนถัดมา อาน้อยก็ได้ให้กำเนิดลูกคนที่สองนี่เป็นผู้ชายเหมือนคนแรก ผิวดำต่างหาก คนแรกผิวขาวเหมือนอาน้อย อาเจียมเป็นเสาหลักของครอบครัวเพราะทำงานคนเดียวต้องเลี้ยงเมียเลี้ยงลูกถึงสี่คนด้วยกัน แต่อาเจียมก็ขยันทำงานจนนายจ้างขึ้นเงินเดือนให้ ลูกคนเล็กของอาเจียมกับอาน้อยโตวันโตคืนจนกระทั่งอายุได้สองขวบ ก็เริ่มมีอาการผิดปกติตามผิวหนัง นั่นก็คือผิวหนังจะแห้งแล้วก็เป็นสะเก็ด มีอาการคันยิ่งอากาศร้อนเหงื่อออกมากก็ยิ่งคันแล้วเด็กก็เกาจนเลือดซิบ คุณสัญญาตัดว่านหางจระเข้ไปให้อาน้อยลองแปะบริเวณแผลที่เป็นสะเก็ดของลูกชาย ซึ่งก็ทุเลาได้เยอะแต่ไม่มีทีท่าว่าจะหายขาดก็เลยบอกอาเจียมกับอาน้อยพาลูกชายคนเล็กไปหาหมอที่อนามัย เพราะว่าน่าจะได้ผลกว่าการรักษาเอาเอง อาน้อยพาลูกชายไปเองเพราะว่าอาเจียมไปทำงาน หมอให้ทั้งยากินยาทามา ตอนแรกทำท่าว่าจะหายเพราะว่าแผลลดน้อยลง แต่เจออากาศร้อนๆวันไหนอาการก็จะกำเริบขึ้นมาอีก เอาไปเอามาอาการก็เป็นเหมือนเดิมทั้งที่ไปหาหมอทุกอาทิตย์ คุณสัญญาเห็นลูกชายคนเล็กของอาเจียมกับอาน้อยเกาที่แผลจนเลือดซิบ คงจะคันมากแต่เกาแล้วก็รู้สึกเจ็บตามมา ยิ่งเหงื่อออกก็จะมีอาการคันมากขึ้นไม่ได้สนุกกับเพื่อนๆตามวัยของเด็กที่กำลังเล่นกำลังกิน ลูกชายคนเล็กของอาเจียมกับอาน้อยก็นับวันโตขึ้นแต่อาการดังกล่าวยังไม่ดีขึ้นแล้วก็ไม่มีทีท่าจะหายขาดเอาเสียเลย อาเจียมกับอาน้อยก็จนปัญญาต้องเลี้ยงลูกตามยถากรรม เพื่อนบ้านก็ไม่ได้ทอดทิ้งเพราะมีน้ำจิตน้ำใจไปให้กำลังใจกับเด็กน้อยต่อสู้กับโรคดังกล่าว เพื่อนบ้านส่วนหนึ่งก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปว่า เป็นเพราะพ่อกับแม่ของเด็กชอบกินงูก็เลยทำให้เป็นอย่างนี้ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็เชื่อ แม้แต่อาเจียมเองก็ยอมรับว่าเป็นเพราะบาปกรรมแม้ว่าจะไม่เกิดกับตัวเองแต่บาปกรรมก็เกิดขึ้นได้กับคนในครอบครัวโดยเฉพาะคนที่เป็นทายาทแล้วเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วอายังอยากกินงูอยู่อีกหรือเปล่าครับไม่กินแล้ว อาเลิกกินงูตลอดชีวิตเลยแหละ แม้ไม่ใช่คำมั่นสัญญาและสาบานอะไร แต่อาเจียมก็พูดจริงทำจริงคือไม่กินงูอีกเลย จนกระทั่งอาน้อยให้กำเนิดลูกคนที่สามเป็นผู้หญิงเด็กน้อยโตวันโตคืนก็ไม่พบว่าผิดปกติแต่อย่างใด ในขณะที่ลูกคนที่สองก็เริ่มดีขึ้นเพราะได้รับการรักษาอย่างถูกวิธี เมื่อป้าทวินขายบ้าน อาเจียมกับลูกเมียก็ต้องไปหาที่อยู่ใหม่และหลังจากนั้น คุณสัญญาก็ไม่ได้รู้ข่าวทราบข่าวของอาเจียมอีกเลยครับ
ท่านผู้ฟังเคยตีงูไหมครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าเรื่อง คุณตีงูอ่า คนที่เคยตีงูแล้วเจอเหตุการณ์แปลกๆเนี่ย เขาเล่าให้ฟังคุณวัชระครับ เป็นลูกชาวสวน มีพี่น้องอยู่ด้วยกันสี่คนพ่อแม่อีกสองรวมเป็นหก ก็อยู่กันอย่างมีความสุขตามธรรมดาของชาวสวนนั่นนะครับเช้าตื่นขึ้นมาก็ออกทำงานค่ำลงก็กินข้าวแล้วก็นอน ไม่นอนก็เที่ยวไปตามบ้านใกล้ๆกัน เช้าก็ทำงานเย็นก็เที่ยวคบเพื่อนนะนี่คือคุณวัชระ ก็ยังหนุ่มนี่ครับก็ดีบ้างชั่วบ้าง ครบหมดละตามประสาของคนที่ สนุกที่รักการเที่ยว การเที่ยวก็ไปทั่วแต่ไม่เคยไปวัด จะไปก็ตอนที่เขามีหนังมีลิเกอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าเฉพาะเที่ยวกับกินก็คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่นี่ไปก่อกรรมขึ้นมา ครับ คืออย่างนี้ครับคุณวัชระเองเนี่ยเป็นคนที่เกลียดสัตว์มากโดยเฉพาะสัตว์เลื้อยคลานนี่เกลียดมากเลยงูนี่เกลียดอันดับหนึ่ง ตอนที่ทำงานอยู่ในสวนถ้าเจองูเนี่ย ตัวไหนแล้วแต่ ถ้าเจอคุณวัชระเข้าเนี่ยต้องตายทุกตัว เสร็จแล้ว พอคุณวัชระเจอก็จะชวนเพื่อนมาคอยดักตีมัน ไม่เคยคิดสงสารไม่เคยคิดปราณีต่อชีวิตของมันว่ามันจะเป็นยังไงขอให้ได้ตีมันพอใจแล้ว บางทีกำลังรดน้ำฉีดยาอยู่พอเจองูปั๊บก็จะหยุดงานที่ทำเลย เรื่องงานเอาไว้ก่อนไม่สำคัญสำคัญอยู่ต้องตีงูก่อนเรียกว่าถ้าเจอเมื่อไหร่เป็นอันว่างูตัวนั้นชะตาขาดแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ ตีเป็นนิสัยเคยชิน จุดที่สำคัญที่จะตีมันก็คือที่หัวมันนะครับเพราะมันแน่นอนว่าที่อื่นโดนทีเดียวเป็นอันว่าเรียบร้อยคือต้องตายแน่ๆต่อมาตอนหลังผู้ใหญ่เขาห้าม เอ่อเขาไม่ได้ห้ามไม่ให้ตีแต่บอกอย่าไปตีหัวมันให้ตีตามตัว เพราะว่าไปตีหัวมันเดี๋ยวเขี้ยวมันหักมันจะกระเด็นมาทิ่มตีนนะถ้าไปเจองูมีพิษจะทำให้ถึงตายได้ คุณวัชระก็เลยทำตามเขาแนะ คือตีแล้วจะตีตามหลังจนถึงหาง นี่พอได้วิธีการตีก็ เจอเจองูที่จะต้องจัดการที่เขาแนะให้ อ่า แล้วก็ อยู่มาวันหนึ่งที่แกเกิดนึกสงสารงูขึ้นมา แต่ก็ยังไม่เลิกตีมันก็คือวันหนึ่งเจองูเห่าตะลานครับ ตัวประมาณสักข้อมือเด็กเห็นจะได้ตัวใหญ่มาก ตอนที่เจอตอนนั้นเป็นเวลาหกโมงเช้าเจอมันอยู่ในร่องสวนกำลังเลื้อยจะลงคลองอยู่แล้ว พอเจอมันเนี่ย ใจก็คิดเลยว่าจะทำยังไงดีกลัวมันก็กลัวเหมือนกันเพราะมันตัวใหญ่มากกลัวจะตีมันไม่ตาย แต่อีกใจก็คิดนึงว่าถ้าเราไม่ตีปล่อยมันไว้ถ้ามันเกิดมากัดเราเข้าเราก็ต้องตาย คิดได้อย่างนั้นก็เลยต้องตัดสินใจว่าต้องตีให้ได้ถึงจะเสี่ยงก็ต้องเอา ก็เลยไปหาไม้มาท่อนหนึ่งที่พอเหมาะมือนะ เวลานั้นคุณวัชระอยู่คนเดียวด้วยก็เลยต้องใช้วิธีการแล้วก็วางแผนในใจคือได้ไม้แล้วก็ต้องต้อนให้มันลงคลองร่องสวน แต่มันดูเหมือนว่าจะรู้ว่าความตายจะมาถึงตัวมันมันก็คอยระวัง พอคุณวัชระจะตีมันก็หดหัวจมน้ำเสีย ก็เลยตีไม่โดน ตีอยู่อย่างเนี้ยหลายครั้งหลายหนก็ไม่โดนอีก เอ๊ก็เลยมาคิดว่าทำยังไงมันถึงจะไม่หดหัวได้ ก็ยืนคิดอยู่พักก็คิดออกคือคิดว่าถ้ามันไม่ได้หายใจมันคงต้องเสียท่าแน่ ก็เลยไม่ตีมันตอนนั้น จะใช้วิธีแกล้งตีให้มันหดหัวจมน้ำพอมันจะโผล่หัวขึ้นมาก็คอยแหย่ให้มันหดจมลงไปอีกพอมันจะโผล่ก็แหย่อีกทำอยู่อย่างนี้ประมาณยี่สิบนาทีมันไม่ได้หายใจมันก็แย่นะ คุณวัชระ ก็เลยปล่อยให้มันโผล่ขึ้นมาหายใจบ้างตอนที่มันโผล่มาหายใจตอนนี้ก็เป็นโอกาสแล้วล่ะ เงื้อไม้เต็มที่ลงก้านคอพอดีเลย มันก็อยากจะหดหัวเหมือนกันแต่ไม่ทันนะมันช้าช้ากว่าไม้เพราะว่ามันไม่ได้หายใจมานานพอโดนไม้เนี่ยมันดิ้นด้วยความเจ็บคุณวัชระก็ซ้ำลงไปไม่นับเลย เสร็จแล้วก็เขี่ยมันขึ้นมาดูบนที่แห้งนั่งดูมันด้วยความภูมิใจที่งานนี้สำเร็จไปได้ด้วยดี ใช้เวลาอยู่กับมันเกือบสองชั่วโมง คุณวัชระบอกโมโหมากตอนนั้นเลยตีใหญ่ ตีตั้งแต่หลังจนหางกลับไปกลับมาอยู่อย่างนั้นเว้นไว้ที่หัวเนี่ยจะไม่ตีเพราะผู้ใหญ่เขาเคยบอกไว้ ตีแล้วไม่หนำซ้ำก็เอายังใส่ครกตำนะ ตำจนได้ที่ก็เอาฝังดินไว้ พอทำได้เสร็จก็กลับมาด้วยความสบายใจเพราะว่าฆ่าศัตรูได้แล้ว เสร็จแล้ว วันนั้น คุณวัชระบอกว่าวันที่ต้องรับผลที่ทำเอาไว้ ตอนนั้นอายุใกล้บวชแล้วแต่ยังไม่อยากบวชก็เลยปล่อยให้เข้าพรรษา เป็นอันว่าพรรษานั้นไม่ได้บวช พอมาถึงประมาณเดือนสิบของปีนั้นอยู่มาวันหนึ่งก็ แบกของหนักพอตอนเช้าหลังยอกๆรู้สึกเสียวหลังแป๊บๆก็ไปซื้อยามากินอยู่หลายวันก็ไม่หายก็เลยไปหาหมอจับเส้นจับก็ไม่หาย หมอที่ไหนดีก็ไปหาอยู่ร่วมปียิ่งหายิ่งไม่หายมีแต่หนักขึ้น จนกระทั่งมาถึงปีใหม่วันนั้นเป็นวันที่ทรมานทั้งกายทั้งใจที่สุดเลยปวดหลังที่สุดเลยในชีวิตไม่เคยได้รับความเจ็บปวดเท่าครั้งนี้เลย นอนก็ปวดไม่นอนก็ปวดก็ไม่รู้จะทำยังไงดีตอนนั้นก็คิดอยู่อย่างเดียวคืออยากจะตายอย่างเดียว ความตายเท่านั้นที่ช่วยพ้นจากความทรมานได้ ผู้ใหญ่ที่บ้านที่คุณวัชระอยู่ก็คอยระวังกลัวแกจะฆ่าตัวตายอ่า แกก็เลยไปซื้อยาแก้ปวดมากินพอประทังอยู่ไปวันๆเท่านั้นเอง แล้วต่อมา ไปจับใบดำใบแดงเป็นทหารไม่โดนก็เลยมาบวชอยู่สองพรรษา อยู่ไปเรียนไปก็พอสำนึกรู้ขึ้นมาว่า นี่วันเวลาที่เราได้ทำกับเขาเนี่ยมาถึงแล้ว ไอ้ความเจ็บหลังครั้งนี้คงจะเป็นเพราะเราเนี่ยไปตีงูนั่นเอง ก็เลยปลงแล้วก็ทำจิตให้สบายแล้วก็แผ่เมตตาให้กับมัน ใจก็คิดว่า เรายอมรับใช้กรรมที่ได้ทำเอาไว้ขอใช้ให้ทั้งหมดในชาตินี้อย่าได้ติดตามต่อไปในชาติหน้าอีกเลย แล้วต่อมาก็ได้ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับธรรมะ ก็ถึงได้เข้าใจว่ามันเป็นกฎแห่งกรรมที่เราก่อเอาไว้ อันเป็นหลักความจริงแน่แท้ที่คนเราหนีไปไม่ได้เลยครับ คุณวัชระบอกว่า อยากจะ ฝาก ให้บอกกับท่านทั้งหลายว่า ถึงแม้ว่ามันจะเป็นสัตว์ที่พูดไม่ได้แต่มันก็มีจิตใจเช่นเดียวกับเรา ได้รับความรังเกียจเดียดฉันจากชาวโลกมันก็บาปกรรมพอแล้ว ขออย่าได้เบียดเบียนชีวิตของมันเลย แล้วก็ คุณวัชระบอกว่าตั้งใจเอาไว้ ต่อไปนี้จะไม่ฆ่ามันอีกแล้ว กว่าจะรู้ก็เกือบจะสายแต่ก็ยังมาคิดได้ก็เลยขอให้ท่านผู้ฟัง จงมีความเมตตาต่อมันเถอะนะครับถึงมันจะเป็นสัตว์ที่น่าเกลียดน่ากลัวยังไงก็แล้วแต่ อย่าถึงกับไปเข่นฆ่าล่าชีวิตมันเลยถ้าไล่มันได้ก็ไล่มันไปซะเถอะครับมันจะได้ไม่บาปไม่กรรมเหมือนอย่างแก